สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Exos Hero กันอีกแล้วนะครับก็สัปดาห์นี้เนี่ย คลิปมาเร็วนะครับทุกที่จะเก็บได้สัปดาห์ละ 3,000 กว่าๆนะครับแล้วก็ประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยผมก็จะเก็บได้ 7,000 แล้วก็จะเปิดทีนึงนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเนื่องจากมันมีกิจกรรมคอเฟสต้าข้างๆนะครับไอกิจกรรมเนี้ยไอที่อยู่ข้างๆเนี่ยมันแจกเพชรค่อนข้างมันแจก chest ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้ผมมี chest ขึ้นมาได้เยอะพอสมควรนะครับก็ครบ 7,000 พอดีนะครับซึ่งตอนนี้มันก็เปลี่ยนจากตู้บาท5นะครับมาเป็นตู้ลอยแล้วนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดตู้ลอยกันนะครับก็ทั้งหมดผมมีทั้งหมด 7,000 นะครับก็ได้ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่าผมจะล้างตู้นี้ได้หรือเปล่าแต่ถ้าล้างไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับคือผมก็อยากเปิดแล้วนะครับก็มีเวลาอีก 4 วันนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่านะครับสำหรับตู้ลอยนะครับ มา 10 ครั้งนะครับ อยากบอกว่าเปิดอย่างเงี้ยทุกรอบนะครับจริงๆแล้วมันเป็นการเปิดที่ เรียกว่าไม่ดีนะครับจริงๆแล้วดองไว้จนกว่าเราจะล้างตู้ได้จะดีกว่านะครับแต่ว่า ผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การดองไว้มันไม่ เท่นะมันก็ต้องแบบ
時間ぴったりに終わらせたな。
เนาะมันต้องค่อยๆเปิดนะครับ ถ้าได้ก็ถือว่าดวงดีนะครับถ้าไม่ได้ก็ถมถุยกันได้นะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ยังไม่มีอะไรออกเลยเมื่อกี้4ดาวอันนี้ก็4ดาวนะครับ โอ้ตัวเราใสนิดนึงนะเมื่อกี้
君の武剣に敬意を払う。
ฮอกอายเนี่ย ครั้งที่แล้วเนี่ยมาประมาณ 2-3 ตัวนะครับรอบนี้มันก็มาเพิ่มอีกนะครับ คือครั้งที่แล้วมันก็มาเยอะแล้วนะรอบนี้ก็มาเพิ่มไปอีก แต่ว่า10 ใบนี้ถือว่าดีนะ
これで
ได้ไอ้นี่มา3 ใบแล้ว
一安心です。
ได้4ดาวมา3ตัวโอ้ยไม่มีอะไรเลย โอเคมา ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่อง วันนี้เนี่ย FC นะครับไม่รู้จะออกหรือเปล่านะเฟสคอร์นะครับครั้งที่แล้วเนี่ยไอ้รอบที่เราออกเฟสคอร์เนี่ยมันคือมันออกแบบทีเดียว2ไอ้นี่เลยนะ เฮ้ยมาแล้ว5ดาว ตัวนี้ผมยังไม่มีครับ
剣は鋭く、
เฮ้ยเท่เท่
心は静かに。
ลัดลี่
皇帝陛下のため。
4.9 เลยอะ ลัดลี่เป็นธาตุพืชนะครับโอเคผมยังไม่มีนะครับสำหรับลัดลี่นะครับ ถือว่าดีถือว่าดี ได้ตัวใบใหม่มาบ้างนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่แย่ไม่แย่นะครับอันนี้4ดาวเนาะ มาท่านี้แบบแสงมาอย่างนี้นี่4ดาวแน่นอนนะครับโอ้สกาเลต
別にそういうつもりじゃなかったわ。
เฮ้ย สกาเลตเหมือนผมยังไม่เคยมีเลยนะ บางทีนะไอเกมเนี้ย3ดาวบางตัวผมก็ยังไม่มีนะเปิดยากเปิดเย็นมากๆเลย อย่าว่าแต่4ดาว5ดาวเลยนะ
素晴らしい勝負でした。
โอ้โหตัวนี้ผมก็ยังไม่มี ซาเลนเน่ยังไม่มีเหมือนกันนะครับคือแบบ เกมเนี้ยมันผมไม่รู้ว่า rate มันยังไงนะแต่ผมว่ามันก็ได้ยากแทบทุกตัวนะทีก็ออกแต่ตัวซ้ำๆนะครับ พับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
つまらない相手だった。
มารีน่า น่าจะเฮ้ยโหมาเยอะเหมือนกันนะครับ สี่ตัวแล้วนะตอนนี้นี่ตัวที่4เนาะ ขอแบบแรงๆ โหเงียบ
もっと自由になろう。
ไลซิสรอบนี้ถือว่าดีนะครับมี5ดาว1ตัวนะครับ4ดาว4ตัวนะครับถือว่าดีนะครับถือว่าเปิดได้ดีนะครับ เนี่ยเราได้การันตี5ดาวแล้วตัวหนึ่ง วันนี้เราก็ไม่ได้แย่แล้วครับเรามีการันตี5ดาวแล้ว จริงเนี่ยผมขาดบาโทลี่อะไรเงี้ยแต่จริงผมน่าจะไปเปิดไอ้ตู้ที่มันการันตีแบบไถให้ครบแล้วก็ได้การันตีไปครับเฮ้ย5ดาวมาอีกแล้ว5ดาว เย็ด
邪悪な気を感じるわ。
ได้ตัวฮิวแล้วเว้ย ทาเลียนะครับ ทาเลียเนี่ยเป็นตัวฮิวนะครับเป็นตัว
邪悪な気を感じるわ。
ฮิวธาตุธรรมชาตินะ ถือว่า ผมก็โอเคนะเนี่ยฟื้นฟู 100% ของพลังโจมตีนะครับได้รับมานา1หน่วยนะครับแล้วก็ คุ้มครองอัศวินมังกรด้วยนะถือว่าดีครับผมอยากได้อยู่พอดีนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีอนาตาเซียเหมือนกันนะครับผมไม่มีตัวฮิวอะไรเลย ไม่มีตัวฮิวเลยนะครับได้ตัวนี้มาก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ขอแบบ โหแต่ไม่มีแสงของ FC เลยนะ เงียบกริบ
それぞれの道を行けばよかったじゃん。
พอบอกว่าไม่เคยได้นะให้กูจังเลยนี่สกาเลตมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ย5ดาว2ตัวแล้วน้องๆ ใครที่ดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะกันนะครับก็พยายามจะมาเปิดเรื่อยๆนะครับเช็คเกลือกันไปเรื่อยๆนะครับ ต้องมี FC แล้วโอ้โห4ดาวตัวนี้4ดาวเลย เดินมาแล้วแบบแสงสีทองสีของโกกินี่แม่ง พิทบู ตัวนี้ก็เฉยๆนะครับ แต่ตอนที่มันเป็น NPC มันโหดมากเลยนะพิทบูเนี่ย แบบว่า stat มันน่าจะเวอร์วังอลังการขึ้นไปเยอะโอ้4ดาวอีกแล้ว เปิดแบบข้ามมาอีก
雪山の上で
อาเร็กซี่โอ้ตัวนี้มีแล้วโอ้โห4ดาว
俺は負けない。
rate 2.4 อนาถจังวะ ไปได้อีก6รอบนะครับ ถือว่าวันนี้เราเปิดเร็วนะแป๊บเดียว ไปละครึ่งทางนะครับนี่รอบที่5นะ โอ้ โห4ดาว4ดาวเพียจิตโอเบเลียนะครับโอเบเลียผมก็มีเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ
また勝っちゃいましたね。
ได้มาหลายตัวแล้ว ขอ FC สักตัว โอ้โห FC อะไรวะ แม่งเหลืองแบบ
さあ、
โอ้สไปก้านะครับ
次の目
อย่าเพิ่งจบนะเว้ย จะได้ลุ้นไหมเนี่ย คือมัน5ดาวเพิ่งออกไป2ตัว เฮ้ย มาว่ะ ขอแรงๆโอ้ตัวถึงขั้นทะลุเอ้ย
絶対に負けないから。
มากินะครับ โอเค ผมได้มากิ
魔法工学の力を見せちゃおう。
ทองไปก็อันนี้เอาไปตีบวกได้นะครับ ถือว่าดี ถือว่าดีนะครับ เอาไปเขาเรียกอะไรวิวัฒนาการได้นะครับ ผมมีมากิร่างเฟสคอไปแล้วนะครับ ถือว่าดี พลึบ เงียบ โอ้โห เหยา
やるべきことはやったまでよ。
โอ้ เหยานี่เป็นหนึ่งในตัวที่ผมสามารถเอาไปรวมได้โดยไม่ต้องคิดเลยนะครับ มัน ออกมาให้ผมแบบเยอะมาก เยอะจนแบบ งงว่า เอ๊ะ จะออกเยอะไปไหนนะ
それぞれの道を行けばよかったじゃん。
โอ้โห บอกไม่เคยได้วันนี้3ตัวแล้วสกาเลต นี่ เอ้ย มากี่มาตัวหนึ่งเอาละครึ่งทางนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เกินครึ่งนะครับ ตอนนี้รอบที่6แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันนะลอยเนี่ย เดี๋ยวผมน่าจะต้องหา ไม่รู้ว่าหาเพชรทันไหมนะ ถ้าหาทันก็ดีนะครับ อีกเท่าไหร่นะ9รอบ อีก 6,300 นะครับ ก็เหลือเวลา4วันกับ 6,300 เพชรนะครับ ก็ถือว่า สู้สุดใจนะครับ โอ้ย4ดาว 4ดาวอีกแล้ว โอ้เซราดิน ขอ FC หน่อยเพราะคุมแดงๆอ่ะ คือผมอยากเปิด อยากได้ความรู้สึกที่แบบ เปิดโดยไม่ต้องแบบไปถึงการันตีอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ FC นะครับ เหมือนตอนที่เปิดเซออนได้นะครับ คือหลังจากที่เปิดเซออนได้เนี่ย ตัวตู้หลังถ้าเราจะได้ไอ้พวกอย่างเงี้ย เราต้องเรียกว่ายกเขาทั้งตู้ตลอดเลยนะครับ ตอนมากี่ผมก็ยกทั้งตู้นะครับ มันไม่ให้ผมเลยนะครับ19ครั้งเหมือนกัน ก็ลองลุ้นไปจนถึงปลายทางเลย ก็สรุปแล้วก็ไม่ได้นะครับ ได้ไปได้ตรงแบบกดรับตรงการันตีนะครับ มาแล้ว5ดาว มาแล้ว มาแล้ว
私が欲しい。
โอ้ย อ่ะซาบีน่านะครับ น่าจะเป็นตัวที่ 3ประมาณตัวที่3นะครับซาบีน่าเนี่ยผมซ้ำ3ตัวแล้วมั้ง
君の使い道を教えて。
แต่เกมนี้ผมซ้ำไม่ซีเรียสนะ ก็ ถ้าได้บวกถึงวิวัฒนาการถึงบวก5ก็ถือว่า โอเคนะครับ ได้เกินบวก5ก็เอาไปร
愚か者ども。
วมร่างนะครับ เอาไปรวมร่าง เอาไปรวมร่างแลกเป็น6ดาวตัวใหม่นะครับแต่ว่าบางทีแม่งได้6ดาวพิสดารมาก็มีนะแบบว่า6ดาวจาก มันได้ เขาเรียกอะไรนะได้5ดาวเหมือนเดิมแต่ว่าเป็น5ดาวจาก ที่แบบอัพมาจาก4 ดาวอะไรเงี้ย
年寄りを舐めてもらっ。
โอเคอ่ะ เอ้ยเหลือแค่3ทีเท่านั้นรอยมาหาพ่อสิลูก ตัวใสเลยยกทีเดียวตัวใสเลย แม่ง ตามไอ้นี่ไปเลย เดี๋ยวนะ ตัวเฮ้ย5ดาว5ดาว5ดาวมาตอนตัวกูใส่เดวเลย
剣は鋭く、心は静か。
โอ้ซ้ำนะครับวันนี้
油断は禁物だ。
เอ้ยพอบอกไม่มีแม่งมาไอ้นี่เลย แม่งมา2ตัวเลยวันนี้ FC โอ้โห FC อะไรดึงผ้าคลุมเหลืองเลย บึ้งตัวอะไรวะเนี่ยอดัมโหแต่
相手にもならない。
4.7 เลยอะ ถือว่าเรทดีนะเนี่ย เมื่อกี้4ดาวเรท 2.6 แม่งคืออะไรก็ไม่รู้ ต้องมี FC สักตัว โอ้โหไม่มีเลยอะ วันนี้อาการหนักครั้งที่แล้วได้2 FC โอ้โห ลังเคนกำลังแจกเลยครับตอนนี้กำลังมีอีเวนต์เลยไปตีหอฮีโร่นะครับ กำลังได้เลยลังเคนเนี่ยแต่ลังเคนเนี่ย FC เขาน่ารักนะครับเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักเจียว เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหลุง
待ってろ、キャリー。
เบลิชนะครับเบลิชเนี่ยตอนที่
些細な感情なんて
ตู้มันออกเนี่ยผมไม่ได้เปิดเลยนะครับสำหรับเบลิชนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเอาไปทุ่มสุดตัวกับอนาตาเซียไปแล้วนะครับแล้วก็เลยไม่เหลือเพชรพอจะเปิดเบลิชนะครับตอนที่เกาะทองมานะครับ
邪魔になるだけ。
ก็เลยข้ามเบลิชไปเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดอีกทีหนึ่งตอนมากินะครับ ก็เปิดมากิจนการันตีครบ แต่ก็ ทิ้งไอ้นั่นไปเลยนะครับ ตอนเบลิสนี่คือทิ้งไปเลยนะครับก็เลยการันตีได้นะครับ
どれどれ、次回。
โอ้ยเหลืออีก2ทีครั้งที่9นะครับแล้วแต่ว่าวันนี้นี่5ดาวออกเยอะเหมือนกันนะ ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่จริงๆอยากได้ FC มากกว่านะครับได้เฟสคอร์สัก ตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ถือว่าดีนะครับ โอ้เซลาดิน FC สักตัวไหมคือแบบ 1% เนี่ย คือเปิดไปเนี่ย100ตัวแล้วเนี่ย คือถ้าเราเปิดหมดนี่ถ้าเรากับเปิด100ตัวนะมันควรจะ 1% มันควรจะออกมาสักตัวหนึ่งนะครับ
あなたのもとに平和が訪れ。
ไซเบเล่นี่คือเราน่าจะครบแล้วนะผมน่าจะครบไปตั้งนานแล้ว แต่ซ้ำ โอ้โหเงียบเงียบกริบ คือนี่คือเราเปิดเนี่ยอย่างเงี้ยเท่ากับเนี่ยผมเปิดไป90ตัวนะครับอันนี้คือ
この戦いも。
เนี่ยครบ100พอดีนะครับ100ตัวนะครับมันควรจะ เรท 1% มันก็ควรจะออกสักตัวใช่ไหม100ตัวมันควรจะออกสักตัวนะครับ ไม่ใช่เราเปิด100ครั้งแล้วออกตัวเดียวอะไรเงี้ย แป๊บเงียบ
これで
โอ้กรีเซลนะครับโอ้โห
一安心。
เอ้ยมีการันตี5ดาวอีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โหเจ๊งยับอันนี้คือยับจริงนะครับ ใครนะครับอย่าเห็นอย่าเปิดตามนะครับนี่โอ้โห
私が欲しい。
แม่งให้ซา บีน่าอีกตัวหนึ่งน่าจะครบบวก5แล้วเนี่ยมันน่าจะวิวัฒนาการ
君の使い道を教え。
ครบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ซาบีน่านะครับ โอ้ที่เหลือเจ๊งนะครับ โอ้เจ๊งยับเลยนะครับอันนี้นะครับไม่เหลืออะไรเลยนะครับเฮ้ยทำไมมีเฟสคอเด้ง เอ๊ะ เมื่อกี้เราได้เฟสคออะไรด้วยเหรอ ก็ไม่ได้นี่นะอ๋อก็มีไอตัวนี้โผล่มานะครับ โอเค ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเลยนะครับนี่คือ เจ๊งยับยับนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ อยากให้คนที่เล่นใหม่นะครับจบกิจกรรมนี้ด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของร้านค้านะครับคือในเนี้ยไอ้ Complete เวอร์ชันแรกเนี่ยมันจะได้ FC เกลนะครับแล้วก็ เอาไปใช้ตีหนูเอาไปใช้ตีหนูได้นะครับถือว่าเป็นข้อดีนะครับของการเล่นรอบนี้นะครับก็โอเค จริงๆก็ไม่โอเคตอนเนี้ย แม่เจ้าไม่ได้อะไรเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าใครชอบความเกลือนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม